เธอยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ใบไม้กระทบกันเบาๆเหมือนเสียงกระซิบ เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับชายผู้ตาย แต่ร่างกายของเขาอุ่นและมีชีวิต คืนแรกที่อยู่ด้วยกัน เธอรู้สึกถึงแรงสั่นของหัวใจเขาที่ยังเต้น มือเขาสัมผัสผิวเธออย่างอ่อนโยน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความสับสนและความหวาดกลัวรวมกันเป็นความอบอุ่นที่แปลกประหลาด ทุกเช้าแสงแดดสาดผ่านผ้าม่าน เขานำอาหารมาให้ถึงเตียง กลิ่นหอมของข้าวต้มและผลไม้สดลอยเข้าจมูก เธอไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงยังอยู่ ทำไมเขาถึงรู้จักเธอดีขนาดนี้ เสียงฝีเท้าเขาในบ้านทำให้หัวใจเธอสั่น และยิ่งเมื่อเขาหัวเราะ มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยแต่ผิดปกติ ดวงตาของเขาส่องประกายแปลกๆ เหมือนซ่อนความลับที่ไม่อาจอธิบาย คืนหนึ่งไฟในห้องสลัว เขานำเครื่องประดับและของขวัญมาให้ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ แต่สายตาเขากลับเย็นชา เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในความรักนั้น เธอพยายามถามเขาว่า ทำไมถึงไม่หายไป ทำไมยังอยู่ตรงนี้ เขาเพียงยิ้มและพูดคำเดียว คำที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงและกลัวสุดขีด ความมืดและแสงเทียนผสมกันจนทุกสิ่งดูแปลกประหลาด เธอเห็นรอยยิ้มของเขาแต่ในดวงตากลับมีบางอย่างผิดปกติ ราวกับว่าเขาไม่ใช่คนที่เธอรู้จัก คืนต่อมาเสียงฝีเท้าเขาดังก้องในบ้าน แต่เธอกลับไม่เห็นร่างของเขา ลมหนาวพัดผ่านผมและเสื้อผ้าเธอ ทำให้ผิวเธอรู้สึกเย็นจนขนลุก เมื่อเธอหันไปที่กระจก เธอเห็นเงาเขายืนอยู่ด้านหลัง แต่เงานั้นเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ เหมือนร่างเขาไม่เต็มไปด้วยชีวิต เธอก้าวถอยหลังแล้วสะดุดกับพรม หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาสัมผัสไหล่เธออย่างอ่อนโยนแต่กลับทำให้เธอรู้สึกกลัวสุดขีด กลิ่นน้ำหอมของเขาอบอวลแต่มีความเหม็นคล้ายควันและดินเปียก เธอพยายามหาคำพูด แต่เสียงเธอหายไป เพียงได้ยินหัวใจตัวเองเต้นรัวและลมหายใจที่สั่นของเขา แล้วเขาก็พูดเสียงเบาแต่ชัดเจน คำพูดนั้นทำให้เธอทั้งสับสนและหวาดกลัว เพราะมันเหมือนเขารู้ทุกความคิดทุกความลับของเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอแทบหายใจไม่ออก มือของเขาสัมผัสแก้มเธออย่างอ่อนโยน แต่ความรู้สึกนั้นกลับเย็นเยือกจนลำตัวเธอสั่น ดวงตาของเขาไม่ใช่ดวงตาของคนเป็น มันเงาวาวเหมือนมีไฟลุกอยู่ข้างใน เขาพูดช้าๆ คำพูดของเขาเจาะเข้าไปในหัวใจเธอ เขารู้ทุกความกลัวทุกความลับทุกความปรารถนาที่เธอปิดซ่อน เธอพยายามถอยแต่ประตูห้องปิดเอง เธออยู่ในความมืดที่เขาควบคุมได้ เสียงหัวใจตัวเองดังขึ้นเกือบระเบิด และสายตาเขายังคงจ้องเธอไม่ละสาย แล้วเขาก็ยิ้ม รอยยิ้มนั้นอบอุ่นแต่แฝงความน่ากลัว เขาพูดว่า ฉันไม่เคยตาย คำพูดนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เพราะร่างที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินเมื่อ10 ปีที่แล้ว กลับอยู่ตรงหน้าพร้อมกับความเอาใจใส่ที่แปลกประหลาดและชวนสยอง เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ความกลัวและความสับสนประดังเข้ามา แต่เขาโอบไหล่เธอแน่น และกระซิบเสียงอ่อน ตั้งแต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราฉันจะดูแลเธอเอง กลิ่นดินเปียกน้ำหอมและความชื้นปะปนกันในอากาศ ความอบอุ่นของร่างเขาและความตายที่แฝงอยู่ในสายตาทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าเธอจะไม่มีวันเข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมด แต่ก็หนีไม่พ้นความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป คืนต่อมาเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคา เธอนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง ดวงตาของเขายังคงจ้องมาที่เธอ เหมือนมองทะลุทุกความคิดและความกลัว เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอ มือเขาอบอุ่นแต่ปลายนิ้วเย็นเยียบจนเธอสะดุ้ง เขาพูดเสียงต่ำและมั่นคง ฉันอยู่ตรงนี้เสมอไม่เคยจากไปไหน เธอพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายเหมือนติดกับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงลมหายใจของเขาที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงจนแทบระเบิด ทันใดนั้นเขาก็ยิ้มอย่างลึกลับ ดวงตาของเขาเปลี่ยนสีเล็กน้อย เหมือนมีแสงบางอย่างส่องออกมา เขากระซิบชื่อเธอด้วยน้ำเสียงหวานแต่แฝงความสยอง ตั้งแต่วันนี้เราอยู่ด้วยกันตลอดไป ความอบอุ่นของร่างเขาและความตายที่แฝงอยู่ในสายตา ประสานกันจนหัวใจเธอสั่นสะท้าน เธอพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงเธอไม่ดัง ร่างกายเธอเหมือนถูกมัดด้วยแรงลึกลับ เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตและความตายได้ผสมปนกัน และเธอไม่มีวันหนีจากเขาได้อีก วันต่อมาแสงแดดสาดเข้ามาในห้อง แต่ความมืดยังคงเกาะอยู่รอบตัวเธอ เธอสังเกตเห็นรอยดินบนมือเขา และกลิ่นชื้นของหลุมฝังศพบางอย่างที่ติดตัวเขา เขานำของขวัญมาวางบนโต๊ะ เป็นแหวนเก่าที่มีกระจกสะท้อนดวงตาเธอ แต่ในกระจกนั้น เธอเห็นร่างเขาเปลี่ยนไป ร่างที่ตายไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อน แต่กลับยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นและน่ากลัว เสียงหัวใจเธอเต้นแรง ลมหายใจเธอสั่น และภาพที่เห็นทำให้เธอแทบล้มลง เขาเดินเข้ามาใกล้ และกระซิบว่า ฉันกลับมาทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเรา มือเขาสัมผัสผมเธอเบาๆ แต่ความเย็นเยียบจากร่างเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ร่างกายเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน เธออยากหนีแต่ทุกประตูหน้าต่างและทางออก เหมือนถูกปิดด้วยพลังลึกลับที่ไม่อาจมองเห็น ทันใดนั้นเขาก็ก้มลงใกล้หน้าเธอ ดวงตาที่อบอุ่นแต่แฝงความตาย จ้องเข้าไปในจิตใจเธอ และพูดช้าๆแต่หนักแน่น เธอเป็นของฉันตั้งแต่วันนี้และตลอดไป เสียงฝนด้านนอกกระหน่ำแรงขึ้น แสงฟ้าผ่าทำให้เงาของเขายาวขึ้นผิดปกติ ร่างกายเธอสั่นสะท้านจนแทบทรุด และหัวใจเธอรู้ทันที ว่าเธอได้ตกอยู่ในกับดักของชีวิตและความตาย ที่ไม่มีทางหนีออกไปได้อีก เธอนั่งตัวแข็งอยู่มุมห้อง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย เขายืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มอบอุ่นแต่ดวงตากลับเย็นชา แล้วเขาก็พูดเสียงต่ำ10 ปีก่อนฉันไม่ได้ตายจริงๆ ทุกอย่างเป็นแผนเพื่อให้เธออยู่กับฉัน เธอแทบล้มทั้งยืน ความจริงเหมือนฟ้าผ่าลงบนหัว ความทรงจำทั้งหมดย้อนกลับมา งานศพของเขา น้ำตาและความโศกเศร้าของทุกคน แต่เขายังมีชีวิต เขาเดินเข้ามาใกล้ มือเขาจับมือเธอแน่น ความอบอุ่นและความเย็นปนกันจนเธอรู้สึกเวียนหัว กลิ่นดินและน้ำหอมของเขาอบอวลอยู่รอบตัว ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ เขากระซิบพร้อมรอยยิ้มลึกลับ แต่ตั้งแต่วันนี้เธอไม่สามารถหนีฉันได้อีก เสียงฝนด้านนอกกระหน่ำแรง ฟ้าผ่าทำให้เงาของเขายาวผิดธรรมชาติ และร่างกายของเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็มีความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอมองเข้าไปในดวงตาเขา เห็นทั้งชีวิตความตายและความรักปนกัน เธอรู้ทันทีว่า ตั้งแต่วันนี้ความเป็นจริงและความลึกลับ จะผสมปนกันจนเธอไม่อาจแยกออกได้อีก เขาก้าวเข้ามาใกล้ โอบร่างเธอแน่น และกระซิบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา ไม่มีใครสามารถพรากเธอ ไปจากฉันได้ คืนหนึ่งฟ้าแลบสว่างขึ้น เธอมองเขาอย่างหวาดกลัวและสับสน ร่างเขาเงยหน้ามองเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักแต่แฝงความตายทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอมีทางเลือกเพียงสองทาง เขาพูดเสียงเย็นแต่มั่นคง อยู่กับฉันและปลอดภัยหรือพยายามหนีแล้วสูญเสียทุกสิ่ง เธอถอยหลัง ลมหายใจเธอสั่น ร่างกายเธอเย็นชาและขนลุกไปทั้งตัว แต่ความรักบางอย่างที่เคยมีในใจ ยังแอบแฝงอยู่ทำให้เธอลังเลเขาโอบเธออีกครั้ง ความอบอุ่นและความเย็นปะปนกัน และกระซิบเสียงเบา ไม่ต้องกลัว ฉันจะดูแลเธอเองไม่ว่าชีวิตหรือความตาย เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าผ่าทำให้เงาของเขายาวขึ้นผิดปกติ ร่างเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต็มไปด้วยความกลัวความรักและความสับสน ทุกความรู้สึกปะปนกันจนเธอไม่อาจแยกออก เธอต้องตัดสินใจ จะยอมรับชะตากรรมและอยู่กับเขา หรือพยายามหาทางหนี แต่เธอรู้ดี ไม่ว่าทางไหน ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาโอบร่างเธอแน่นขึ้น และรอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นแต่แฝงความน่ากลัว เธอรู้ทันที ว่าเรื่องราวของชีวิตความตายและความรัก ได้มาบรรจบกันในจุดนี้แล้ว และไม่มีทางย้อนกลับ คืนหนึ่งฟ้าแลบสว่างทั่วบ้าน เธอยืนตัวแข็งมองเขาอย่างหวาดกลัว ดวงตาของเขาเปล่งประกายลึกลับ ราวกับมีความลับที่ซ่อนอยู่มากว่าชีวิตมนุษย์ เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือเขาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ แต่ทำให้หัวใจเธอสั่นแรง เธอเคยคิดว่าฉันตายแล้วใช่ไหม เขาพูดเสียงต่ำและมั่นคง แต่ความจริงฉันต้องจากไปเพียงเพื่อปกป้องเธอและรอวันที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน เธอหายใจไม่ออก ภาพงานศพของเขาเมื่อ10 ปีก่อนย้อนกลับมา น้ำตาไหลพราก แต่ความกลัวกลับเพิ่มขึ้นอีก เพราะร่างกายเขาอบอุ่นเหมือนมีชีวิต แต่สายตาเขากลับแฝงความตาย เขาโอบเธอแน่น กระซิบว่า ตั้งแต่วันนี้ชีวิตของเธอเป็นของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้ใครพรากเธอไป ทันใดนั้นเธอเห็นเงาในกระจก เป็นร่างเขาที่เปลี่ยนไปผิดธรรมชาติ ร่างที่เคยตายและฝังใต้ดิน แต่กลับเคลื่อนไหวอยู่ข้างเธอพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นและชวนสยอง หัวใจเธอสั่นสะท้าน ความกลัวความรักและความสับสน ผสมปนกันจนแทบระเบิด เธอรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอและเขา ได้ผูกติดกันตลอดไป ไม่มีทางหนีออกจากความลึกลับนี้ เขากระชับอ้อมกอด รอยยิ้มของเขาอบอุ่นแต่แฝงความน่ากลัว และกระซิบเบาๆ เธอเป็นของฉัน ตั้งแต่วันนี้จนกว่าความตายจะพรากเรา เธอยืนตัวสั่น หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกประหลาด ทุกอย่างในชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และตั้งแต่คืนวันนั้น เธอไม่สามารถแยกความรักความตายและความลึกลับออกจากกันได้อีก คืนหนึ่งเขาพาเธอไปยังห้องใต้ดิน อากาศชื้นและกลิ่นดินเปียกบอกวน แสงเทียนส่องทำให้เงาของเขายาวและผิดธรรมชาติ เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่อาจหลุดพ้น เขาหยุดตรงกลางห้อง และเปิดตู้เก่าที่ถูกซ่อนไว้ ข้างในมีเอกสารเก่ารูปถ่ายและจดหมายหลายฉบับ เธอค่อยๆมอง และพบว่าทุกอย่างบันทึกความลับของชีวิตเธอ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขามีทั้งความรักและความน่ากลัว ฉันเฝ้าดูเธอตลอดมา ทุกความทุกความสุข ทุกความลับและความปรารถนา เขากระซิบอย่างช้าๆ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น น้ำตาไหลพราก เธออยากวิ่งหนีแต่ประตูห้องใต้ดินปิดแน่น ร่างกายเธอสั่นสะท้าน และสายตาของเขาเจาะลึกเข้าไปในหัวใจเธอ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอ ไม่มีใครสามารถพรากเธอไปจากฉันได้ เพราะฉันและเธอ ผูกพันกันตลอดไป ตั้งแต่ความตายจนถึงชีวิต ทันใดนั้นเงาเขาในกระจกเปลี่ยนไป ร่างที่เคยถูกฝังใต้ดินลุกขึ้น และรอยยิ้มของเขาอบอุ่นแต่สยดสยอง เหมือนชีวิตและความตายรวมเป็นหนึ่งเดียว เธอร้องเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงเธอหายไป ความหวาดกลัวและความรักประสานกัน จนหัวใจแทบแตกสลาย และเธอรู้ทันที ว่าเธอไม่สามารถหนีจากเขาได้อีก คืนฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าทำให้เงาเขายาวเกินจริง และในแสงสลัวนั้น เธอต้องยอมรับชะตากรรม ว่าชีวิตความรักและความตาย ได้มาบรรจบกันอย่างไม่อาจแยกออก ร่างของเขาโอบเธอแน่น ความอบอุ่นและความเย็นผสมปนกัน และเขากระซิบเสียงต่ำ ตั้งแต่วันนี้เธอเป็นของฉัน จนกว่าความตายจะพรากเราไป หัวใจเธอสั่นสะท้าน ทุกความรู้สึกผสมปนกัน และเธอรู้ทันที ว่าเธอจะอยู่กับเขา ในโลกที่ไม่มีทางหนีออกจากความลึกลับนี้อีกต่อไป เวลาผ่านไปเธอเริ่มปรับตัวอยู่กับเขา แต่ทุกคืนความรู้สึกหวาดกลัวยังคงอยู่ในหัวใจ เสียงฝีเท้าเขาในบ้านทำให้เธอสะดุ้ง ดวงตาของเขายังคงจ้องลึกเข้าไปในจิตใจเธอ วันหนึ่งเธอสังเกตเห็นรอยดินเล็กๆตามพื้นบ้าน เหมือนเขาเพิ่งขุดอะไรบางอย่าง และเอกสารเก่าที่เขาเก็บไว้ บอกชัดเจนว่าเขารู้ทุกความลับของเธอ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดจนถึงตอนนี้ เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอและเขา ไม่ได้ถูกสร้างด้วยความบังเอิญ แต่เป็นแผนลึกลับที่ซับซ้อน ที่ทำให้เธอไม่สามารถหนีได้อีก คืนหนึ่งเขาพาเธอไปยังสวนหลังบ้าน ดวงจันทร์สาดแสงลงมาเต็มพื้นที่ ร่างของเขาอบอุ่นแต่สายตาเย็นเยือก เขาพูดเสียงต่ำ เธอเป็นของฉันตั้งแต่วันนี้จนกว่าความตายจะแยกเรา เธอสั่นสะท้าน และหัวใจแทบระเบิด เธอพยายามร้องเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงไม่ออก ร่างของเธอถูกโอบแน่น และเธอรู้ทันทีว่า ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ ทันใดนั้นเงาเขาในน้ำพุสะท้อนแสงจันทร์ เปลี่ยนเป็นร่างชายที่ตายไปแล้ว แต่กลับมีชีวิตอยู่ รอยยิ้มอบอุ่นแต่ชวนสยอง ทำให้เธอขนลุกและใจสั่นจนแทบล้ม เธอต้องตัดสินใจ จะยอมรับชะตากรรมและอยู่กับเขา หรือพยายามหาทางหนีและสูญเสียทุกอย่าง แต่ในที่สุด ความรักความกลัวและความลึกลับ ทำให้เธอรู้ว่า เธอจะอยู่กับเขาในโลกที่ชีวิตและความตายผสมปนกันตลอดไป เขาโอบเธอแน่นอีกครั้ง และกระซิบเบาๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา ตั้งแต่วันนี้จนกว่าความตายจะแยกเรา วันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่าง เธอยืนมองสวนหลังบ้าน ฝนเมื่อคืนยังทิ้งกลิ่นชื้นและความสดชื่นของดิน ทุกสิ่งรอบตัวสงบและเงียบ แต่ความทรงจำของคืนก่อนยังอยู่ในหัวใจ เขาเดินเข้ามาใกล้ รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้า ดวงตาที่เคยทำให้เธอกลัวกลับอ่อนโยนขึ้น เธอสบายดีหรือ เสียงเขานุ่มและจริงใจ ไม่ใช่เสียงเย็นเยือกเหมือนก่อน เธอเพียงพยักหน้า น้ำตาไหลเบาๆ แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความโล่งใจและการยอมรับ เธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตและความลึกลับของเขา ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องกลัวอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของชะตากรรมที่ต้องเรียนรู้ เขาโอบไหล่เธอเบาๆ พาเธอเดินรอบสวน แสงแดดและสายลมอ่อนๆทำให้หัวใจเธอสงบ เธอรู้ว่า แม้เรื่องราวของเขาและเธอจะผิดธรรมชาติ แต่ความรักและความเข้าใจที่เกิดขึ้น ทำให้เธอและเขาอยู่ร่วมกัน